จังหวัดลพบุรีบูรณาการทุกภาคส่วน เร่งแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน กรณีลิงหลุดกรง เบื้องต้นจัดเจ้าหน้าที่ปูพรมเข้าค้นหาลิงตามจุดเป้าหมาย โดยจะใช้วิธีการยิงลูกดอกยาสลบ และตั้งกรงดักจับ คาดว่าใช้เวลาประมาณ 3 วัน จะสามารถตามลิงหลุดกรงกลับมาได้ทั้งหมดค่ะ หลังจากที่เมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 2568 ที่ผ่านมา ทางจังหวัดลพบุรีได้เรียกประชุมคณะทำงาน บริหารจัดการและสนับสนุนการเคลื่อนย้ายลิง และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องหารือแนวทางแก้ไข เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อประชาชน โดยมีนายปรัชญาเปปตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานการประชุม โดยที่ประชุมมีมติในการดำเนินการจับลิงที่หลุดออกจากกรงเพื่อไม่ให้กระจายตัว โดยจะเริ่มดำเนินการระหว่างวันที่ 18 ถึง 21 สิงหาคม 2568 ทั้งนี้ให้สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 1 สาขาสระบุรี กรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เป็นเจ้าภาพหลัก และมีเทศบาลเมืองลพบุรี สำนักงานปศุสัตว์จังหวัด ทหาร และอส.จากอำเภอเมืองลพบุรี เป็นหน่วยงานร่วมรับผิดชอบดำเนินการ โดยเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 18 สิงหาคม 2568 ที่สถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรี นายปรัชญาเปปตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้บูรณาการทุกภาคส่วนดำเนินการแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยได้มีการบูรณาการในทุกภาคส่วนของจังหวัดลพบุรี เช่นสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 1 สาขาสระบุรี กรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเป็นเจ้าภาพหลัก และมีเทศบาลเมืองลพบุรี สำนักงานปศุสัตว์จังหวัด ทหาร และอส.จากอำเภอเมืองลพบุรี ปศุสัตว์จังหวัดลพบุรี เทศบาลเมืองลพบุรี โดยได้มีการเปิดรับฟังความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ดังกล่าว จากนั้นก่อนที่จะมีการตกลงให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายร่วมกันต้อนลิงให้อยู่ในบริเวณจำกัด พร้อมทั้งมีการตั้งกรงดักจับลิงไปวางตามจุดต่างๆ ที่ประชาชนพบว่ามีลิงหลุด รวมทั้งเจ้าหน้าที่อีกชุดก็ดำเนินการตามลิงหลุดกรง โดยใช้วิธียิงลูกดอกยาสลบ โดยนายปรัชญาเปปตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีกล่าวปิดท้ายว่า จากการสำรวจพบว่ามีลิงที่หลุดกรงที่ยังไม่สามารถตามจับมาได้เหลือเพียง 38 ตัว ซึ่งเป็นลิงที่ฉลาดที่ผ่านมาทางเจ้าหน้าที่ทางสถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรีตามจับมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งการยิงลูกดอกยาสลบ การตั้งกรงดักจับ แต่ก็ยังไม่สามารถตามจับได้ แต่ในครั้งนี้จะตามจับกลับมาให้ได้ โดยจะให้เจ้าหน้าที่เดินปูพรมค้นหาลิงตามจุดเป้าหมาย เพื่อต้อนมาในจุดที่เจ้าหน้าที่สามารถยิงลูกดอกยาสลบได้ และเมื่อจับจะนำมาพักฟื้น1คืน ก่อนปล่อยเข้ากรงตามเดิม เชื่อว่าจะใช้เวลาไม่เกิน3วัน จะสามารถตามลิงหลุดกรงกลับมาได้ทั้งหมดค่ะ
เหลือ 38 ตัว ซึ่ง 31 ตัวเนี่ยท่านรองนายกท่านก็บอกว่าลิงเขาฉลาดเขาไม่ยอม มากินอาหารที่เราล่อไว้นะครับ ก็วันนี้ทางกรมอุทยานก็ ร่วมกับพวกเรานะครับฝ่ายปกครองด้วยตำรวจด้วยปศุสัตว์ด้วยก็จะร่วมกันสำรวจในส่วนของ ฝ่ายยิงก็จะมีปศุสัตว์กับกรมอุทยานนะครับตำรวจก็ลาดตระเวนอสนะครับปศุสัตว์เนี่ยร่วมกันในลาดตระเวนเพื่อจะสำรวจตามบริเวณแผนที่ที่ทางเทศบาลกำหนดไว้ขอบเขตของลิงที่เขาได้ออกไป 30 กว่าตัวนะครับก็เรียนว่า 30 กว่าตัวนี้เป็นลิงที่มีความเชี่ยวชาญรอบรู้รู้ทัน เขาก็ไม่มารออาหารเราไม่มารออาหารเราก็ต้องใช้วิธียิงลูกดอกนะครับ เพื่อจะนำเขากลับมานะครับ
ก่อนจากกันในวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมข่าวต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในช่วงข่าวต่อไปสวัสดีค่ะ